ก็แล้วแต่สภาพของสังขาร แล้วแต่ธรรมชาติ เขาจะอำนวย แต่ตั้งใจไว้ ว่าจะทำประโยชน์ในพระศาสนานี้เพื่อบำเพ็ญคุณประโยชน์ ชดเชยพระคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์จนกว่าชีวิตนี้จะหาไม่ มอบกายถวายชีวิตทั้งหมดต่อพระพุทธเจ้า ไม่ให้เหลือแม้ส่วนน้อยนิดให้หมดหัวใจ และให้ไม่มีส่วนเหลือ ให้ไม่มีส่วนเหลือ ร่างกายและชีวิตนี้จะไม่ให้ใครให้พระพุทธเจ้า ตลอดทั้งพระธรรมพระสงฆ์แต่ประการเดียวเท่านั้น ฟังเท่านี้คงเข้าใจนะ อาตมาเคยพูดตั้งแต่ต้นมาข้าพเจ้าจะบวชตาย บวชมันจนตายนั่นแหละ ถึงไม่ได้อะไรมากก็ขอให้ได้รับใช้พระองค์พระธรรมพระสงฆ์ไปโดยตลอด แต่ก็คุ้มแล้วคุ้มแล้ว เดี๋ยวนี้คุ้มแล้วกับชีวิตที่เกิดมาไปเมื่อไรก็สบายเมื่อนั้น แม้ที่เป็นอยู่ก็สบายพอสมควรแก่ฐานะ ไอ้เรื่องป่วยไข้นั้นเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เราป่วยที่ป่วยไม่ใช่อาตมา อาตมาไม่มีคำว่าป่วย ไม่มีคำว่าไข้ที่ไข้ไม่ใช่ฉันฉันไม่เคยไข้ ฉันไม่เคยแก่ฉันไม่เคยเจ็บและฉันจะเป็นผู้ไม่ตายเพราะฉันมีนามว่าอมโร แปลว่าผู้ไม่ตาย